สวัสดีค่ะน้าบลค่ะ ค่ะมาตามแนวทางกับน้าบลค่ะ ในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมน้าบลเพิ่นฝัน ว่าเห็น ส่วนเทิงเป็นผู้หญิงเนาะส่วนไต่เป็นผู้ชายเพิ่นว่าแต่ว่าชัดเจนก็คือ
อืม
ฝันเห็นไข่หำสองหน่วยเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม ตีไปตัวอื่นเนาะค่ะบ่ตีใส่00เนาะ
อืม
ค่ะ
ป้ากตี20เฉย
ค่ะ พากันตี20เพิ่นว่าค่ะ ที่จริงน่าจะตี00เนาะค่ะบัดเลขออกแล้วจังพากันตีถือค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ แต่คลิปนี้แก้โตใหม่เนาะค่ะน้าบลเพิ่นฝันมื้อใดน้าบล
ฝันมือขึ้นบ้าน
ฝันเมื่อคืนว่านเพิ่นว่าค่ะ ค่ะฝันแนวไรคะน้าบล
ฝันว่าเสี่ยวนั่นชวนไปเอาเลข ก็ไปเอาเลขก็ไปเอาน้ำเสี่ยวคือเก่า
ค่ะ
อันเสี่ยวว่าอันจะได้เลขก็ป้อนบิลเข้ามาว่าก็ป้อนกระดาษเข้าไป
อืม
หมอว่าหมอนะว่าเอาเปล่าเอาเลยมันจังแม่นว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวคนสิมาหลายว่าซั่น
ค่ะ
ก็พากันป้อนบิลเข้าไป ป้อนบิลเข้าไปมันก็ อันตีเป็นตัวเลขออกมาแก๊บออกมาตัวเดียวน่ะหลุมเดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้ ค่ะ
ก็ป้อนออกมาก็มาเบิ่ง แม่นบ่ล่ะเฮ้ยแม่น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 หมอว่า
โอ้
เที่ยวผู้ในจอมปลวกได้บ่
ค่ะ
แม่นคักว่าซั่นตัวนี้ ก็มาเบิ่งก็เห็นเป็นตัวเลข105
105
อืม บาดก็ตีบ่ก็ตีกรอบไว้เลยเด้บ่ให้ไผเบิ่งเลย
อืม
ปิดไว้เลยตีกรอบไว้ โอ้ว่ะ ถ้าฝันเนี่ยใกล้อันถ้าใกล้ๆต่อวิอันจะใกล้วิกินหัวสิซื้อคือกันเนี่ยแต่ฝันเนี่ย
อืม ถ้าส่วนมากถ้าฝันแนวนี้มาคักแม่นบ่
มากครับ 105เนี่ยว่ะ
อืม 105เห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนเลย
เป็นตัวสีใด
อันตัวธรรมดาตัวแบบเขาเขียนธรรมดา
เป็นตัวสีน้ำเงินบ่คะอืม
อืม แต่ว่าเขาแบบว่าเขาตีกรอบไปแบบตีกรอบไปบ่ให้ไผเห็นเลย
โอ้ แล้วที่เพิ่นเฮ็ดเป็นกรอบนี่เป็นกรอบเป็นกระดาษบ่หรือเป็นอิหยัง
อัน มันก็ตีกรอบใส่กระดาษไว้เลย
อืม
ป้อนเข้าไปนะป้อนเข้าไปในจอมปลวกมันก็ออกมา
โอ้
แบบเขาปิ้นเลขปิ้นอันนี้นะ
อืม คือจั่งเราปริ้นเลขนี่บ่คะ
อืมปิ้นแบบเขาปิ้น
อืม แล้วอยู่ในจอมปลวกนี่เป็นคนบ่หรือเป็นหยัง
เป็นปลวกก็ที่ละ
เป็นปลวก
อืม
เป็นจอมปลวกเป็นปลวกเลย
อืมเป็นปลวก
แต่ก็สามารถป้อนเข้ายื่นออกมาได้
เออป้อน ปืนป้อนเขาแล้วก็ยื่นดึงออกมา
โอ้
พอเอามันจังแม่นว่าซั่น
ฟ้าวเอามันจั่งแม่น
อืม บานมากก็มาเปิดเบิ่งก็เห็นเลข105
105สามตัวชัดเจนเลย
ชัดเจนแฮง
อืม
ก็ติดตาเนาะ
แล้วเสี่ยวที่ไปนำน่ะ
เชี่ยวไปนำก็เว้าอยู่ข้างๆนั่นล่ะ
เว้าข้างๆแต่ว่าอยู่ในหันก็เป็นเสี่ยวอีก
มันเป็นเสี่ยวคือกัน
ก็คือเสี่ยวที่เป็นผู้ชายที่ยืนข้างๆก็เป็นเสี่ยว
ผู้เสี่ยว
บาดนี้ก็มีอีกผู้หนึ่งที่อยู่ในว่าที่อยู่ในจอมปลวกก็เป็นเสี่ยวคือกัน
อืม อืมไปเสี่ยวมาแต่โดนแล้วว่าซั่น
โอ้
แปลก
แต่ว่าหันเป็นจอมปลวก
เป็นจอมปลวก มันอีแลตัวมันแม่นคักว่าซั่นหมอว่าหมอในจอมปลวกว่า
ว่าจังได๋ก็คะ
นี่แหละตัวมันแม่นคักว่าซั่น
นี่ละตัวมันแม่นคัก
อืม
โอ้ฝันแปลกๆอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ฝัน แปลกๆนึง
อันนี้ฝันเมื่อไหร่นี่
ฝันมื้อ วันที่10 18นี่
ฝันวันที่ 18มื้อนี้สาวนิ้งมาตามมื้อนี้วันที่20ค่ะท่านผู้ชม
อืม
น้าบลนี่ฝันวันที่18เนาะ
อืม โอ้ติดตาแห้งขนาดนี้จนหูเมื่ออยู่
ค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ ก็อย่าลืม วันจันทร์เนาะน้าบลวันจันทร์อย่าลืมไปต่างประเทศนำแน่ค่ะเพราะว่า
อืม สงสัยเขาต่างประเทศ
ค่ะเพราะว่าส่วนมากเนาะค่ะน้าบลนี่มักไปต่างประเทศเนาะค่ะ
อืม
บ่ว่าสิเป็น ตำลาวเนาะค่ะตำลาวหรือว่าตำพิเศษเนาะค่ะ
<laughs> ตำรา อืมตามพิเศษ
ตำพิเศษตำ
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะค่ะ มักไปแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ บอกเป็นแนวทางเนาะค่ะให้กับท่านผู้ชมที่เพิ่นมักเสี่ยงโชคเนาะค่ะ
<laughs> อืม
ค่ะ น้าบลไหมาในคลิปนี้งวดนี้เนาะค่ะอันนี้เป็นคลิปแรกของเพิ่นค่ะเพิ่นไหมาก็คือ105เนาะค่ะ
105
เป็นเลขที่เห็นเลยเนาะ
เห็นติดตาเลยจังว่า
ค่ะเป็นเลขที่เห็นติดตาเลยเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของน้าบลค่ะในงวดวันที่1พฤศจิกายน2567นี่ค่ะน้าบลมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ฝันสั้นๆเลยฝันแบบจำได้เลยจังว่า
ฝันสั้นๆจำได้เพิ่นว่าค่ะค่ะก็ขอขอบคุณน้าบลได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะน้าบลค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้าบลค่ะในงวดวันที่1พฤศจิกายน2567นี่ค่ะ น้าบลนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะ ฝันตั้งแต่วันที่18เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่า เสี่ยวเพิ่นว่าเป็นผู้ชายเพิ่นว่ามาส่วนเพิ่นไปเอาเลขเพิ่นว่าค่ะไปเอาเลขในจอมปลวกไปเพิ่นว่าสิพาไปเพิ่นว่าน้าบลนี่ก็ได้ไปนำเพิ่นว่าค่ะพอไปฮอดไปเห็นจอมปลวกเพิ่นว่าจอมบักใหญ่เพิ่นว่าค่ะแต่ว่าในจอมปลวกนั่นก็ว่าเป็นเสี่ยวคือกันเพิ่นว่าเป็นเสี่ยวอยู่ในจอมปลวกเพิ่นว่าเสี่ยวนั่นก็บอกว่า เลขนี่ล่ะมันสิแม่นเพิ่นว่าค่ะให้เอาเลขในจอมปลวกนี่ล่ะมันสิแม่นมาแท้เพิ่นว่า จังไดจอมปลวกจังเป็น สี่เหลี่ยมเป็นคือกรอบสี่เหลี่ยมเพิ่นว่าเป็นคือกระดาษนี่เป็นแบบ ปิ่นออกมาเพิ่นว่าจากจอมปลวกเพิ่นว่าปิ่นออกมาเป็นคือสลิปเป็นคือ แนวปิ่นเครื่องปิ่นนี่เพิ่นว่าแต่ว่าเป็นจอมปลวกเพิ่นว่าปิ่นออกมา แล้วน้าบลนี่ก็จับเอาเพิ่นว่าจับเอามาเบิ่งมันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นกระดาษเพิ่นว่าเฮ็ดเป็นกรอบไว้เพิ่นว่า เห็นเลขอยู่ในหันชัดเจนเลยเพิ่นว่าโตสีน้ำเงินเพิ่นว่าคือเฮาเขียนเอานี่เพิ่นว่า105เพิ่นว่า105ติดเต็มตาเลยเพิ่นว่าค่ะเห็นชัดเจนแฮงเพิ่นว่า105เพิ่นว่า น้าบลเพิ่นก็ มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะเป็นแนวทางของเพิ่นเพิ่นว่าฝันสั้นๆฝันบ่ยาวแต่ว่าฝันคักแห้งเพิ่นว่าในคลิปนี้เนาะค่ะฝันคักแห้งเพิ่นย้ำบ่เศร้าเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันคักแห้งเพิ่นว่าค่ะเห็นชัดเจนแห้งเพิ่นว่าเลข3ตัว105อยู่ในจอมปลวกเพิ่นว่าปิ่นออกมาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าหลังจากนั้นก็ปิ่นกลับคืนไปเพิ่นว่าค่ะ หลักจอมปลวกนี่ก็เว้าพร้อมเนาะค่ะเพราะว่าจอมปลวกนี่ว่าเป็นเสี่ยวเพิ่นว่าจอมปลวกนี่ว่านี่ล่ะมันแม่นเพิ่นว่าแม่นคักเพิ่นว่าค่ะ105เน้นเนาะค่ะเลขเห็นในจอมปลวกเป็นแนวทางของน้าบลในงวดวันที่1พฤศจิกายน2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้าบลสุขุสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะตัดกับหมุนนำแนกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ